This is the HOS Podcast. Open your mind, open your world. เพราะมนุษย์ปรารถนาความสุขในชีวิต หนึ่งในความสุขในชีวิตคือการรับฟังสิ่งดีๆ และนี่คือ Happiness Podcast เพราะเราอยากให้คุณฟังแล้วมีความสุข
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบันมุบารอกันฟีฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความจำเริญแก่ผู้ฟังทุกท่านนะคะ พบกับดิฉันนางสาวอาฟินีมะริ วันนี้จะมาแบ่งปันความสุขให้แก่ท่านผู้ฟังในเรื่องของขวัญอันล้ำค่าค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จงชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ให้มากๆ ที่พระองค์ได้ทรงให้โอกาสเราทุกคนเนี่ยพบเจอกับรอมฎอนอันประเสริฐอีกครั้งในปีนี้ คุณคือหนึ่งในผู้โชคดีที่พระองค์ทรงเลือกค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ ในหนึ่งปีเรามีเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ดีที่สุด หนึ่งเดือนของรอมฎอนเรามีไลลาตุลกอดร์เป็นคืนที่ดีที่สุดค่ะ เป็นคำยืนยันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนาอันซัลนาฮุฟีไลลาติลกอดร์ วะมาอัดรากะมาไลลาตุลกอดร์ ไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกอดร์ คืนที่มีความจำเริญยิ่ง และถ้าหากเรารู้ว่าไลลาตุลกอดร์มันประเสริฐแค่ไหนมันดียังไง แน่นอนค่ะ เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก หนึ่งคืนที่เราทำความดีอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ในคืนไลลาตุลกอดร์ดียิ่งกว่า หนึ่งพัน เดือน หรือประมาณ แปดสิบสาม ปีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ แค่ทำหนึ่งคืนในคืนไลลาตุลกอดร์เท่ากับเราทำ แปดสิบสาม ปี เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ เป็นเราะห์มัตที่ยิ่งใหญ่ เป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่พระองค์ได้ทรงมอบให้แก่อุมมะฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการเฉพาะ ไลลาตุลกอดร์ของขวัญอันล้ำค่านี้ คุ้มค่าแก่การลงทุนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราแสวงหาในคืนไลลาตุลกอดร์ของที่ดีที่สุดใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะคะ จะต้องแสวงหาต้องใช้ความพยายาม อาจจะมีรายงานจากบรรดาอุลามะหลายท่านนะคะ ที่บอกถึงว่าไลลาตุลกอดร์จะอยู่ในคืนนั้นคืนนี้เป็นทัศนะที่แตกต่างกันไป แต่ทัศนะที่มัชฮูรมากที่สุดก็คือไลลาตุลกอดร์จะอยู่ในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน และเราจะเห็นได้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเมื่อถึงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ท่านก็จะเอาจริงเอาจังในการทำความดี อิบาดัตเข้าหาอัลลอฮ์อย่างมากที่สุดค่ะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเป็นคืนไหนและท่านนบีเองก็ไม่ได้บอกเจาะจงอาจจะมีบางรายงานที่บอกว่าเป็นคืนที่ยี่สิบเจ็ดนะคะแต่ก็ไม่ได้มีหะดีษที่บอกเฉพาะเจาะจงเป็นแค่หนึ่งในจำนวนที่อุลามะเนี่ยไปวิเคราะห์หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ ถ้าหากว่ามันเป็นคืนอื่นแล้วแล้วเราเนี่ยมุ่งไปยังแค่คืนที่ยี่สิบเจ็ดมันก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่สิบคืนที่เราลงทุนผลลัพธ์ที่ได้มากกว่า หนึ่งพัน เดือนเนี่ยมันยิ่งกว่าคำว่าคุ้มค่าอีกนะคะและในสิบคืนนั้นก็จะมีหนึ่งคืนที่เป็นคืนไลลาตุลกอดร์อย่างแน่นอนค่ะอินชาอัลลอฮ์ ท่านผู้ฟังคะ ปีนี้ขอเปรียบเทียบสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเสมือนของขวัญสิบกล่องที่มีคนมอบให้และได้บอกแก่เราว่าในสิบกล่องเนี่ยมันจะมีกล่องหนึ่งนะที่เป็นชิ้นโบแดงที่มันพิเศษมากๆอยากจะถามว่าเราเนี่ยจะเลือกสุ่มเปิดกล่องใดกล่องหนึ่งหรือว่าทุกกล่องคะ แน่นอนค่ะถ้าหากว่าเรารู้ว่าของขวัญชิ้นโบแดงชิ้นนั้นอ่ะมันมีความพิเศษยังไงมันดียังไงแน่นอนค่ะเราจะต้องเลือกที่จะเปิดทุกกล่องเพื่อหาของที่ดีที่สุดถ้าหากว่าเราเลือกทำการสุ่มเปิดกล่องใดกล่องหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเจอเราอาจจะคิดว่ามันดีที่สุดแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่ามันยังไม่ใช่ชิ้นโบแดงชิ้นนั้นหรือว่าเป็นกล่องที่ดีที่สุดในจำนวนสิบกล่องนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยต้องขยันในการทำอิบาดัตในเดือนรอมฎอนและที่เน้นหนักก็คือช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนค่ะเพื่อที่เรานั้นจะได้มีโอกาสพบกับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ที่มีความประเสริฐอย่างยิ่งและเราจะต้องหมั่นขอดุอาขออภัยโทษและประกอบอามัลอิบาดัตต่างๆให้มากๆในช่วงนี้เพื่อที่เราจะได้เป็นคนหนึ่งที่จะได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้รับของขวัญอันล้ำค่านี้ค่ะอัลลอฮุมมะวัฟฟิกนาไลลาตุลกอดร์สุดท้ายนี้ก็ขอจบด้วยดุอาเป็นดุอาที่สำคัญมากๆเป็นดุอาเฉพาะในคืนไลลาตุลกอดร์ อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟฟะฟะฟูอันนี ทุกครั้งที่เราขอให้เรานึกอยู่เสมอว่าพระองค์จะอภัยโทษให้กับเราพระองค์ทรงรักการให้อภัยและพระองค์ทรงรักที่จะให้บ่าวขออภัยโทษต่อพระองค์ค่ะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์